เรื่องนี้บอกเลยว่ากระทบกับคนมีรถทุกคนแบบเต็มๆเลยนะครับ เป็นเรื่องฉาวที่กำลังสะเทือนวงการอู่ซ่อมรถแบบสุดๆ ที่ความไว้ใจที่เคยมีให้กันเนี่ย มันถูกทำลายลงด้วยการโกงกันอย่างเป็นระบบเลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ประโยคนี้เลยครับ อะไหล่แท้ถอดของลูกค้า ฟังดูสั้นๆนะครับ แต่เบื้องหลังมันคือการแฉว่าอะไหล่แท้ๆจากรถเราเนี่ยอาจจะกำลังถูกขโมยไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย โอเคครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าว่าเรื่องฉาวของอู่ดังที่ว่าเนี่ยมันเป็นมายังไง คือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่อู่ซ่อมรถโนเนมที่ไหนนะครับ แต่เป็นอู่ใหญ่ อู่ดังที่คนรู้จักและไว้ใจกันเยอะเลย พอเป็นแบบนี้ข้อกล่าวหาที่ว่ามีการสับเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย มันเลยยิ่งน่ากลัวแล้วก็น่ากังวลขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยล่ะครับ และคำถามคือ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ มันแดงขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นคนแฉ ที่พีคก็คือ คนที่ออกมาแฉเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นคนในเองเลย เป็นถึงอดีตผู้จัดการของอู่ที่ตัดสินใจออกมาเปิดหน้าแฉแหลก โอ้โห พอคนในออกมาพูดเองแบบนี้ เรื่องมันเลยมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยครับ ความน่าเชื่อถือมันสูงมาก แล้วกลโกงที่เขาใช้สับเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย มันมีขั้นตอนยังไง มาดูกันครับ อ่า ดูตามนี้เลยครับ มันเป็นระบบมากนะ มี สี่ สเต็ปง่ายๆ แต่เจ็บแสบมาก หนึ่ง คือพอรถเราเข้าไปจอดซ่อมปุ๊บ สอง เขาจะถอดอะไหล่แท้ของเราออกเลย แล้ว สาม ก็เอาของปลอมหรือของมือสองมายำใส่ให้เราแทน แล้วสุดท้าย สี่ คือเอาอะไหล่แท้ของเรานั่นแหละ ไปขายต่อทำกำไรอีกที โห เป็นขบวนการเลย พอเรื่องแดงขึ้นมาผลกระทบที่ตามมามันก็เลยขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เลยครับ มีคำหนึ่งที่คนแฉเขาพูดไว้แล้วเห็นภาพมากคือ ไหลไม่หยุดผู้เสียหาย มันเหมือนกับเขื่อนแตกเลยครับ คือพอมีคนแรกออกมาพูดเท่านั้นแหละ ผู้เสียหายคนอื่นๆ ก็เริ่มทยอยออกมาแสดงตัวกันแบบ ไม่หยุดเลยจริง ๆ ตอนนี้ตัวเลขเท่าที่รู้นะครับ เกินร้อยคนไปแล้ว และที่สำคัญคือมันยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ ยังมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยู่เลย นี่มันแสดงให้เห็นชัดๆ เลยว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันเป็นปัญหาระดับใหญ่ที่กระทบคนมีรถเยอะมากๆ จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีบทเรียนสำคัญมากๆ ที่เจ้าของรถทุกคนควรจะต้องรู้ไว้เลยครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอู่เดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า วงการนี้มันก็มีด้านมืดซ่อนอยู่เหมือนกัน มันสอนให้เรารู้ว่า ต่อไปนี้ต้องระวังตัวมากขึ้น ต้องรอบคอบกว่าเดิม อาจจะต้องเริ่มตั้งคำถาม เช็ครายการซ่อมให้ละเอียด หรือแม้กระทั่งขออะไหล่เก่าคืนมาดูเลย เพราะเรื่องนี้มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ความไว้ใจที่เรามีให้เนี่ย บางทีมันก็เปราะบางมากจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับว่า อู่ประจำที่เราเอารถไปซ่อม อู่ที่เราไว้ใจมาตลอดเนี่ยเราแน่ใจได้แค่ไหน ว่าจะเชื่อใจได้จริง ๆ